อยู่โตเอา
อืม
ฮัลโหล
คุณ
นะ
คุณอะไรนะ
อะไรลุง
ให้ลุง มือเหล็กอะนะ
ลุงไม่ต้องซื้อครีมใช้นะครีมที่ทานนะ
ไม่เยอะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ละลายหมด
น้องยุ้ยจะมาร้องเพลงอะไรไอ้คนที่ตอบ
เอามาแล้วเหรอ
เออมาแล้วสิ
จะจบแล้ว
โอ้ย ทุ่มจะทุ่มแล้วอ่ะ
อืม
ช่วยกันแกะนะ
ไม่ลุงไอ้นั่นเขาไม่มีครีมให้
กระบงกระบวยก็ไม่มี
เออแล้วเอาไหนตักน้ำวะ ที่โยกม้าตัวอะไร
เออไม่แน่ใจ
ตัวไหน
ไม่แกะยากหน่อยกินไม่ได้ เว้ย
เออที่ตักน้ำมันมีต้องใช้ช้อนนั่นตัก
ไม่มีอะไรสักอย่าง กระบงกระบวยก็ไม่มี
เอาที่ของเขามานี่
แล้วน้ำจิ้มทำไง
เออถ้วย
ใส่ถ้วย
เราก็ใส่จานกิน
อ๋อเนี่ยถ้วยนี่ไง
นั่นไง
น้ำไงแล้วซดน้ำมาถ้วยซดน้ำมา
น้ำจิ้มก็ใส่ถ้วยใหญ่
ก็มันไม่มีถ้วยเล็กอ่ะ ก็ใส่ถ้วยใหญ่
โอ้เยอะอ่ะ
สองถุงอะสองชุดอะ
อืม
เอามาชุดเนี่ย นี่ก็หนึ่งชุดแล้วนะ
ใส่อีกนะ
เดี๋ยวได้เอาไปเลย มันไม่มีที่
ฮะ
ไม่ได้เออกินเสร็จล้างเองนะคะ
ล้างให้อยู่
กินเสร็จล้าง
ตังค์
เดี๋ยวที่หนูมาให้ดู
ล้าง
เขาไม่ให้เมียถูกต้องตัว เมียไม่ให้เมียถูกต้องตัวเขาไม่ให้เมียถูก
เอาให้เมียถูกต้องตัว
เขาถือศีล
ไม่มีเมียแล้ว
เมียให้รู้ว่า
ว่าหลายปีแล้ว20 ปีแล้ว
เนี่ย ใส่ไปเลยนะนี่ใส่ไปเลยนะ ตัก
แบ่งครึ่งเหรอ
หืม
ครึ่งอันใหญ่ไป
ไม่ว่าให้ครึ่งเดียว สองอัน นี่สิ กินได้เลย
แก้ว
กินได้เลยกินได้เลย
มันไม่มีแก้ว
ไข่เลย เต้าหู้ไข่เลย
กินยังไงดี ผักอะไร
คือไปเอาน้ำบนใช่ไหม
ผักเขาร้อนอยู่ตรงไหนนะ
น้ำอ่ะ
เอาวุ้นเส้นใส่นี่เลย
น้ำกินเนี่ย
วุ้นเส้น
ใครใคร
ไป
เฮ้ย มันขึ้นไปหยิบไปนี่เดี๋ยวผักก็ผักก็นั่น
หอมได้ควัน
อืม แล้ว
เอง
เออเปลี่ยนเกงเลย
ไอเนี่ยแก้ว เอาเดี๋ยวน้ำบนมา
เอาน้ำวนมาเด็ก4 ขวด ลงไปแต่ง แต่งรอ
ดินเนอร์ดินเนอร์ มาดินเนอร์
เลยหล่นไปเลยอ่ะหล่นก็หล่น
มาดินเนอร์
มันหมูให้มาก้อนเลย หนึ่งชิ้น เห็นมันร้อนอย่างนี้นะแต่มันก็ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะ เนาะ เนี่ยเห็นร้อนๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเดือด ไข่ แก้ว ไปกินนี้เริ่มกินได้
เดี๋ยวจะตายก็ถึง
ฮะ
อันนี้ยังไม่จุก
แม่เป้าสิแม่กลับไม่ทันแล้ว
นี่สุกแล้วไง
เนี่ย ใส่น้ำเลย สุกแล้ว สุกแล้ว
มีหรอกเตาก่อนไหมล่ะ
เลย
เริ่มไหม้แล้วไม่ทันแล้ว
อย่างเย็นเลยน้อง
ผมนอนกันหมด เขาใช้ชีวิตแบบบ้านนอกนอนเร็ว เดี๋ยวดูนี้เลย ทำสีเลย
ไม่แล้วนั่นน่ะ หอมันเหรอ
มันคือมัน
มันหมู
อืม
ไฟ
ไฟมันแรง
มันไฟแล้ว
นี่ มันจะเหมื
ไม่เติมถ่านนะก็จะหมดถุง
ฮะ
อนสุกี้อ่ะนะ
อืม อืม มันมีดำดำด้วยไม่เอาออก
น้ำมีขวด
อุ้ยแม่
พี่แม่
เฮ้ย
ไอ้นี่
ไหนอะสู้
ข้างจะเป็น
ตรงไหน
ถ้าเป้าเดินไปนะเร็วกว่าลุงอย่างนี้เนี่ยทำเล่น
เอาอะไร
ไปไหน
อืม
ที่ห้องน้ำมี ที่ปานห้องน้ำข้างล่างมีทิชชู่อยู่
อืมแต่หมูอร่อย หมูอร่อย
เปิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อัน เออันนึงอันนึงเออนั่นแหละอันบนนั้นอ่ะ
ระวังลงมาเลย
น้ำ
ต้องค่อยๆเปิด น้ำจิ้มมันก็ใช้ได้นะ
ฮะ
น้ำจิ้มอ่ะ ใช้ได้
ใครวะ ลื่นเหรอในบาน
ใครจะเอา
เรานี่แหละจะเอา พวกเรานี่แหละ
เป็นไงเป้า
อืม
ใช้ได้นะ
อืม
สบาย
สบายท้อง
สบาย เตานี้แรงกว่าเตานู้นอีกอะ
โอ้
อ้าวมีกุ้งด้วย
อืม
มีกุ้งมีหมู
ปลาหมึก
มีปลาหมึกด้วย
มีปูไหม
โอ้ไม่มีมีแต่ปูเก๊ะ
มีลูกชิ้น
ท้องขึ้นอยู่ตรงไหน
อืมอืมนั่นแล้ว ไปแล้วตัว
อืม
ไปแล้ว
อืม ไฟแรงอ่ะ ไม่แล้ว
มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่เดี๋ยวก็ไม่ไหม้แล้ว
โอ้พอดี
ไอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยกินได้อะไม่ไหม้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไหม้เกรียมเนี่ย
เนี่ยดูสิอย่างเงี้ยกินได้
ไม่ใช่เกรียมกินได้
นี่มันก็เกรียมนะ อืมข้าวต้ม
ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ย กินไหมล่ะ
เนี่ยอีเอกินเนี่ยมันอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่ากินนะ ปานกินเหรอ
อืมเขาติดไฟแล้ว
ไม่ไม่ไอ้กิน
เออไม่อย่ากิน
เปิดไฟแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ไม่ไหม้กินเนี่ย
ไง เขี่ยไงวะ
ไม่แล้ว
เอามาข้างๆ
เอาอย่าไปปิ้งนะต้มดีกว่า
ต้มแม่งเลย
เออ
ง่าย
ต้มใส่ไปแล้วต้มมันไม่ต้องไปปิ้งมา
ๆอืม
กินไม่ได้นะเนี่ยอย่างเนี้ย
ไม่ได้หรอกตัว
อืม
คือมันใส่เนอะไฟแรง ฮะไฟแรงมากเลย
กินไม่ทันไหม้หมดแล้ว
ก็ไปติดเขา มาต้มมันเหนียหมูไปแล้ว เอาเปล่าไป
นี่กินอยู่เนี่ยเต็มชามนะหมู เอาปลากินมาเต้
หมูตรงนั้น
ถึงไม่ก็
ไม่ต้องไปย่างมันหรอก
อืม
ไม่ว่ะ
อืมต้มไปเลย
อืม
ง่ายๆแป๊บเดียว
ที่ช่วยกินนะเนี่ย
เนื้อ เป็นคุณอีก
ชอบไข่ไหม ฮะ
ใครเลย
ไข่นก นี่
ไข่นกยักษ์
กินไข่นกใบเท่ากับกินไข่ไก่กี่ใบวะ
สองใบ ใบ สี่ใบ
เฮ้ยฝนตก
เฮ้ย ผมจริงเหรอ
เสียงใบไม้
ใช่ปะ
ฝนตกนอนสบาย
ต้นนี่มันละ ลูกลม
อยู่บ้านฝนตกนอนสบาย
เดี๋ยวเราจะ อาบน้ำนอน ดูทีวี
ข้างล่างฉันคงไม่ลงมาหรอกนะ ห้องน้ำ
ผมบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำ ให้มันเลย เข้าห้อง
ลุงไม่ต้องมา ลุงไม่ต้องมาลุงน่ากลัว
ฮะ
ลุงจะมาเฝ้าเหรอ
ใคร
อ๋อผมนึกว่าให้
อืมจะหามันไม่มา
อ๋อ
มีเราห้องเดียวเลย
หมูอะสุกมากอะมันจะไม่อร่อยมันจะเหนียว
สุกครึ่งเดียว
ใช่
อีกครึ่งไม่ต้องสุก
เขากินอย่างนี้แบบกรอบ
สุกด้านหนึ่งอีกด้านไม่สุก
ๆ สุกๆดิบๆแต่หมูลวกมะนาวอ่ะเอาสุกให้ไหนแล้วพอสะดุ้งสะดุ้งเลย มะนาวลงมันถึงนิ่มถ้าสุกมากไป
น้ำจิ้ม นี่ทำไมมันอร่อยวะ
น้ำจิ้มใส่ซีเยอะนะ
ไม่รู้
มันใส่นั่น
เป็นดอง
เออน้ำกระเทียมดอง
มะพร้าวก็มีกลิ่นละ เฮ้ยอิ่มเลยนะนะ อิ่มแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว ถ้าไข่กระทะก็จะไม่ไหวแล้ว
ฮะไหนทำไม่ไหวเหรอพรุ่งนี้นะ
ไหว อย่าไปเชื่อ
อ๋อ
อย่าไปเชื่อ กินไปไม่ไหว หมูกระทะอีก ไม่ทัวร์
ไม่
เดี๋ยวเราไม่มีอะไรกินจริงๆไงโดควัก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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้กิน กินน้ำก่อน
ตัดผมทรงอะไรวะ ก็ต้องการหน่อย
อ๋อไอ้ของช้าง
ตรงนี้
นี่ขุนช้างไม่ใช่ขุนช้างข้างๆนี่มีข้างๆไง
อ๋อ
ไอ้นี่มันอยู่ตรงเนี้ย ตรงไอ้พวกอะไรวะไอ้ โก้ไอ้แก่
ตัวไหนอ่ะ ตัวตีอ่ะ
ผมทรงไอ้แต่ว่า
ตุ้ม เอาหมูไปให้ป้าดิ
นี่ไงใส่แม่แล้วไอ้นี้
โอ้
อยู่ในเนี้ยที่ใส่ไปแล้ว
สุกจนหงิกแล้ว
เอาไหวอะเป้า
นี่มีไข่เนี่ย
ไข่ก็มีไข่ที่ไหน
นี่ไง
ไข่นก
ไข่นกเออ
เอาเหรอ นึกว่าลูกชิ้น
ลูกชิ้นเหรอไข่นกกระทา
อืม
ไม่เป็นไรแล้ว
เนี่ยผักเต็มเลย
นี่มันขึ้นมานี่แล้ว
อันนี้ปลาหมึกนะเป้า
นี่ก็ปลาหมึกนี่ปลาหมึก
ปลาหมึกเป็นตึกเลยเนี่ย
นี่ปลาหมึก
แต่เป็นแม่ พ่อรู้จักว่า
ยังไม่ออกปลาหมึก
พ่อไม่เคยเห็น
นี่ปลาหมึกม้วนต้วนเลย นี่นะเป้า อืม
ตุ้มอันนี้กลับบ้านนะ
อ่ะ เอาไปทำอะไร
เอ้า ไม่เหรอ
ทำอะไรได้อะ
มันไม่เสียหรอกเสียไหม
ไม่เสียอันนู้นไม่เสีย
อืม
แต่อันเนี้ยไม่รู้
ไม่เอา
ว่ามันมีอะไรลงไปอ่า
นี่ไง นี่ไง
ไม่มีนี่ไม่แกะเลย
แช่แข็งไว้ไง
อืม
อ่า
เออ
แค่ต้องแข็งด้วย
ธรรมดา
อืม อืม
ธรรมดา
ธรรมดาจริงแต่พรุ่งนี้เราต้องเดินทางไงทั้งวันนะ
ธรรมดา
อ๋อ
มันต้องแช่
ไม่ใส่ไอ้นั่นไว้น้ำแข็ง ใส่
แข็งก็ละลายแล้วเนี่ย
น้ำแข็งก็จะหมดแล้วต้องแช่แข็งไว้ก่อน
แช่แข็งเหรอ
อืม
อย่าลืมเอาไป
อะไรนะ
อย่าลืมเอากลับอ่ะ
เอออันเนี้ยสำคัญ
อะไรแช่อะไรแช่แข็ง
แช่ น้ำจิ้ม
เหรอต้องแช่ด้วยเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่เสียที่
ต้องกลัวเสีย
เหรอ
อืม
น้ำจิ้มเนี่ย
เดี๋ยวรสมันจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออะไร
นะ คุณเจ๊งเหรอ
ปาน้ำมัน เอาสิเอาไม่เอาเอา
เอาสิ ไม่ขาดหรอก
เอารอบๆเลยตักได้
ไฟเริ่มอ่อน
อืมดีแล้วดีแล้วที่ไม่ไหว
คนก็เริ่มล้า
นั่งไม่ลงเลย ปลาออนลาออนลาทั้งคนทั้งเตา ทั้งคนทั้งเตาเลย ให้ลุงล้างเลยล้างเลย
ฮะ
รอยอย่างนี้ลุงล้างเลย
ไม่ต้องล้างใช่ไหม
เขาบอกเหรอ
เตาไม่ต้องล้างแต่
แล้ว
ไม่ใช่ชาม
ชาม
ชามอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่ามีน้ำยาให้อ่ะ
แสดงว่าเราล้างเอง
ไปล้างตรงไหน
นั่นไง นั่นไง ที่ล้างไงแล้วก็มีน้ำยาอยู่ในขวด
มีน้ำยาแล้วก็มีนี่ด้วย
ให้
มีที่ล้างด้วย
บริการตัวเอง
ใช่เพราะฟรีไงเขาถือว่าเราเช่าที่เช่าบ้านเขา
ไม่ล้างก็ได้ แต่ตังค์ไม่ครบ500
ค่าเสียหาย ก็มานั่งล้างจานให้
พ่อเนี่ยถ้าไม่ได้เราสองคนนั้นไม่มีบทนะไม่มีบอกให้รู้
เดี๋ยวล้าง
เป็นนี่บุญคุณเขาอีกนะเนี่ย
ถ้าล้างเสร็จเราก็ไปตั้งตรงนั้น
ตัวเป็นนี่บุญคุณเขาอีกนะไม่มีเขาแย่นะบทเนี่ย ขอบคุณเขา
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ท้องอืดแล้วไม่ยอมถ่าย
ที่ระเบิดแน่ตุ้มลงมาขี้ล่างก็ได้นะ
อืม
ตอนเช้าๆเข้าห้องพร้อมๆกันเลย
ไม่อะเดี๋ยวคืนนี้แหละเริ่มปวดแล้ว
เริ่มไปที่จะให้เรียบร้อยเช้าจะได้ไม่ต้องแห้ง
ต้องนอนให้สบาย
อืม
ถ้ามันไม่มันเหมือนเด็กนะที่มันไม่สบายท้องมันจะร้องนอนงอแงเนาะ เด็กเด็กอ่อนๆเลยนะ
เด็กนอนก็เหมือนคนแก่
อืมจะนอนแบบไม่สบายมันเป็นอะไรว่าเป็นอะไรหรอมันปวดท้องอืม
เพราะอุ มาหาหิงไง มาหาหิงมาเปล่าตุ้ม
อืม อืม
มาหาหิงมา
แห้งแล้วนะ
<laughs> เหม็นแน่ๆเหมือนหัวหอมเนาะ มาหาหิงอ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยมหาหิงนะอยู่เลย
อืม
ปวดท้องกับมหาหิง
หารอบๆทันที พ่อเคยโดนมาหาหิงมาหรือมาหาโหด
นะโหดมากกว่า
มาหาอย่างอื่นหรือเปล่า ก็มาหาอย่างอื่นนะมั้ง มึงเคยมาหาป่ะ
แล้วเตานี่ทำไงอ่ะไฟอ่ะ
ลุงเนี่ย
ฮะ
ลุงมันดับเลย
ทำไงอ่ะ
ตั้งตรงนั้นก็ได้มั้งกระดินอ่ะตั้งกระดินอ่ะ
ฮะ
อืมเดี๋ยวมันก็ดับไปเองอะนะ
อืมตั้งกระดิน
มัน
ตั้งกับต้นไม้นี่
อุ้ยตั้งหาต้นไม้เดี๋ยว
ดินดินดิน
ต้นไม้เดี๋ยว
ดิน
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวใบแห้งลงมาใส่ลงนี่กับข้านี่กับข้าไว้อย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่ถามลุงก็กินแล้วขอไว้ไหน
ไม่ไอกระทะเนี่ยไปตั้งไว้ตรง
ไว้นู่นแต่ไอ้เตาเนี่ยไว้นี่เขาบอกนะ
ใน เตาอะวางไว้
เขาบอกไว้นี่ใช่ไหม
ไว้ตรงนี้
เออก็นั่นแหละ
แต่ว่า แต่ว่าต้องให้ไฟดับก่อนนะ
มันมี ก็ให้หนักกว่านะ
เดี๋ยวมัน สะเก็ดไฟแล้วก็ยุ่งเลย
อืม
โอ้ถ้าไฟดับก็ถ่านออกน้ำเทลงไปก็ดับแล้ว
แกะตะเกียบคีบขึ้นมา
อ๋อเออมันมีเห็นมีว่ามีถุงพลาสติกอ่ะใส่น้ำแล้วก็ นั่นลงไปอ่ะจริงป่ะ
ใช่ จริงๆเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยเอาน้ำใส่แล้วก็ตั้งบนเตา
ไม่ใช่ถุงก๊อบแก๊ปไม่ใช่เหรอ
ถุงอะไรก็ได้ที่ตั้งบนเตาถ่านเนี่ยแหละเออนั่นแหละเอาน้ำใส่ใช่
เนี่ย นี่แหละใส่น้ำแล้วก็ทับลงไปมันดับ
ใช่ตั้งบนเตา
เอานะเอานะเออนะนะลอง
อืม
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยว
ทำดูนะ
เยอะโอ้โหนี่แหมหลุดไปแล้วนี่หว่า
ไม่แต่ต้องหุงพลาสติกนั่นๆนะ
ฮะ ถุงติดแบบนี้แหละ
อืม
ใส่น้ำให้เต็มแล้วก็วาง
ไม่ใช่ถุงพลาสติกรั่วนะ
อืม เนี่ยอันนี้มีอยู่อันหนึ่งอะสองอันเนี่ย
เอาเอา เอายัง
เอาไงก็เอา
เอาอะไรก็เอาวะ
อิ่มแล้ว
ก็แต่ว่าเอาเปล่านั้นน่ะ
จะเอาแน่ป่ะ ทำไมล่ะของแบบนี้
อ๋อ
เจ้า
อืม
ไม่รู้เอาอะไร
อืมวุ้นเส้น
ฮะ
อ่อนอ่ะ
มันเส้นอ่อน
ร้อน
ปูนเส้นอ่อนมันโดนน้ำมันก็อ่อนเนี่ย
น้ำแห้งแล้ว
ถ้าวุ้นเส้นแข็งก็แย่
เอาน้ำใส่ไหม
ไปไหม เอาอะไรน้ำเหรอ
ลุงเอาน้ำใส่ไว้เถอะเพราะว่าไฟมันแรง
เอาน้ำใส่ให้หมดเลยตัว
เดี๋ยวมันก็งวดงวดงวดไปเอง
เดี๋ยวจะลองทำดูเนาะ
มอบไปเลย
อืม
อืมของเราเริ่มมอดแล้วจุดเขาแล้วอะไร
แต่ลองทำดูนะ ลุงต้องเอาไปตั้งล่างก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก็โป๊ะเงี้ยเต็มไปหมดตายอ่ะ
ไม่ได้นะ500ไม่ได้คืน
ต้องระวังหน่อย
ไม่รู้มันบอกอย่างนั้นจริงเปล่าไม่รู้อะ
จริงเห็นยังทำใน TikTok อ่ะ
นั่นเลยก็เห็นอยู่เหมือนกัน
สเต็กตอกนี่แหละเชื่อได้หรือเปล่า
อืม ไม่เสียหลายหรอ
ฮะ เสียละ
มันยกไปตั้งตรงนู้นอ่ะ ยกไปตั้งตรงดินดีกว่า
ต้องลงดินไง
อืมยกตั้งตรงดินอ่ะ
ไปไกลบ้านมั้ง
อืม
ไปไกลบ้าน
ถุงนึงก็เรียงเรียงนะสามใบเถา
เขาบอกเอาถาดมาแอบไว้แม่บ้านอยู่ไหน
บ้านนี่ก็ มันน่ารำคาญ
ลูกมันติดตุ๊ดเหรอ ไม่ชอบผู้หญิง
อืม
ถูกไม่ได้เอ้านึกจะถามว่ามีเมียทำไม
อืม
ถ้าเมียหน้าถูกไปหาไม่ต้องบอกหรอก
เมียไม่อยากถูกไม่อยากถูก
เมียไม่อยากถูก
อืมอืมแล้วแกล้งเขิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากให้เมียถูก
แกล้ง
แน่สิ
แกล้งเขินไปงั้นแหละจริงๆแล้วเมียมันก็ไม่น่าถูกหน้าตาอย่างเงี้ยน่าคิดว่าไปหา
ไม่อยากให้เมียถูกหรือไง มีรถไป เบาด้วยเหรอ
อืม
ถึงร้อย
ได้ไปร้อยไปโกงโกงเนี่ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
โทรไปหาเจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของเขาเรียกตามเรียกมา
เดี๋ยวให้มาดูให้ อืม ดูให้ก็ ลงแล้วก็เดิน
เขา เขาเอาแต่ถ่านมาให้แต่ไฟแช็กก็ไม่เอามา
อืม
มันต้องมีไอตัวแอลกอฮอล์นะ
มี
มีเอามาให้
แต่ไม่มีที่จุดอ่ะ
อืม
ไม่ขีดไม่มี
ก็ไม่มีใครดูดบุหรี่ซะด้วยดิ
แท็กก็ไม่มี
ไม่รู้ว่ามีคนสูบบุหรี่มั้ง
อืม
แต่เขาห้ามเนี่ย ที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่
อืม
เขาเขียนไว้เลย
ไม่ดีหรอก
อืมเขาห้ามสูบที่เนี่ยห้ามสูบ
อย่าพูดเสียงดัง
อืม
2,000
5 ทุ่มนะห้ามเสียงดัง
เพจปอ เพจเปิด
ปอบดึก
ตุ่นเขามีอ่ะ
5 ทุ่มแล้ว
ให้ตุ่นเขามีกอไข่ได้เนี่ย
เขตปอนมันไม่เข้า
ห้าทุ่มแล้วเหรอ
ยัง5 ทุ่มแล้ว
เพิ่งจะทุ่มครึ่ง
เขาบอกมีคล้ายๆเซเว่นอะเลยขับไปเนี้ยเลยไปเนี้ยมี แต่ว่าไม่ใช่เซเว่นนะมันเป็นร้านแบบคล้ายๆเซเว่นอะเป็นห้องกระจก
โชห่วย
อ่านั่นแหละ
ประตูเขาก็เปิดอยู่อย่างเงี้ยนะ
ร้านโชห่วย ฮะ
ประตูเขาก็เปิดอย่างเงี้ย
เขาปิดประตูโน้นประตูสองเขาปิดเขาเปิดประตูนี้ประตูเดียว
เปิดอยู่ ประตูไหน
แล้วมันต่างกันยังไง
มีสองประตู
อันนั้นแหละมันเป็นประตูเปิดประตูมันต่างตรงไหน
เอ้าคนจะได้ไม่เข้าทางนู้นไงนี่เขาก็ระวังแค่ประตูเดียว
แค่ประตูเดียว แต่ไม่ก็ไม่ระวังประตูนี้
อ๋อ
ปิดประตูนี้ไปเปิดประตูนี้ไปบังประตูนี้
ประตูนี้มีแขกอยู่ไงแขกจะเข้าออกไง
อ๋อ
แล้วแขกนี้ไม่มีเหรอ
มีแต่ออกนี้ไง
เขามี อีกหลังหนึ่ง
ก็ออกตรงนี้ประตูเดียว
เขาว่าหลัง ที่เท่าไหร่ไม่รู้ มีหลังสามหรือหลังอะไร
มีประตูเหรอ
ไม่ใช่มีลูกค้ามาพักอยู่
อ๋อ หลังเดียว
ก็มีสองหลังเนี่ย <laughs> แต่ว่าวานน่ะเต็ม
สองกับสาม
เมื่อคืนมันเสาร์อ่ะเต็ม
นี่มีสองหลัง มีบุญช่วย มีใส่สว
เนี่ยอยู่สัก10 คนก็ได้นะ
สิบคนก็ได้คิดไปเลย
คิดไปหัวละหัวสองอ่ะ
เราส่ง
เออนอนห้องเดียวกันเป็นแถว
10 คนก็2,000
เขาคิดเป็น
คิดเป็นหัวเหรอ
หัว
ก็คิดเป็นหัวแล้วทำไมเขาให้น้ำชามาแค่สี่ล่ะ
เออ
สองนะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
สี่ก็ค่อยขอเพิ่มอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
ความเข้าใจอ่ะใช่ไหม
ไม่พวกนี้เขาลักไก่ไง
อืม
ถ้าไม่ถ่วงก็เขาก็ได้
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกเขาบอกว่ากาแฟมีสองแค่สองชุดเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขอนู่นก็แล้วกัน
ขออะไร
หมอนเนี่ย
คุณบ้าจะกลับแล้วขอหมอน
ถอยหมอนมาให้ก็ถอยหมอนมาเหรอ
ไปถอยหมอนมา
เออ
ถอยเองเหอะ จะกลับแล้วก็ อืม
แล้วเราต้องเอานั่นหนุน เพราะว่าเตี้ย
หมอนเตี้ยเหรอ
เอาผ้าห่มเนี่ย
หมูเนี่ยหมูก็เต็มเลยนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ดูสิ เนี่ย
ไม่ไหวพี่
เอ๊ะถุงไปไหนแล้วเมื่อกี้ ถุงใหญ่อะ
อะไรอะพอไหวกินแล้ว
ไหน
ไม่อ๋อมันปลิวแหม จะเอาไว้ใส่น้ำ
เขาจะทดสอบหลัก
ทดสอบ
ผักก็ยังมีเพียบเลย
ผักก็ยังมีเนี่ย ทิ้งหมดแล้ว เดี๋ยวเอาถุงใส่ขยะนะ
เนี่ย นะขนาดนี้แล้วกินมากกันเลย
ของปากให้
เนี่ยตุ้มเนี่ยตุ้มอ่ะ
อ๋องปากค่อยชั่วนะ
เดี๋ยวจะไปทิ้งตรงนู้นเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวหมามา
ป้ากินอะไร
นะ
ไม่เดี๋ยวจะไปทิ้งถังขยะตรงนู้น
ใช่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 ที่ขยะนะคะ
ขนมถั่วเหรอ
เขาให้เราล้างเองเหรอ
โอ้
ป้ากินขนมถั่ว อ่ะกิน
ล้างปากซะหน่อย
ยังได้อยู่วะเขาเอาน้ำล้างปากทีทำไมเอาถั่วล้างปาก
ได้ เอาดู
เอาตัวล้างปากอ่ะ
ของหวานไง
อืม
ไม่เอาซะ
เขา
ต้มมัด
หน่อยอ่ะ
เรียกว่าตบตูด
ข้าวต้มมัด นี่ ขนมอะไรวะตู
อ้าว
อ่ะกินแล้วเดี๋ยวจะบูดแน่
เออใช่
ของแบบนี้มันไม่ไว้นาน ขนมเปี๊ยะไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ผมไปได้พรุ่งนี้ได้
เนาะ แล้ววันจันทร์
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้ไม่เสีย
เอาพรุ่งนี้ได้ไหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ขนมต้มมัด
ต้มมัด
อ๋อ
ต้มมัดต้มมัด กินได้กินได้
อื้อหือ
กินล้างคอเฝ้ากับอะไรนะแตงโมเอาไหม
โอ้โหเขามีอยู่อ่ะ
ฮะ หัวเหม็นไม่น่า หมูกระทะ เหม็นก็ไม่ว่ากันนะเพราะมันเหม็นทั้งคู่
เอาว่า
อืม อร่อยเลย เอาไหม เอากินอันนี้เลยเดี๋ยวจืด ผลไม้ ไฟเบอร์ กินไฟเบอร์
ใบ
ฮะ
ต้นสัก เครื่อง
เนี่ย
ไม่แมว
ตัว
บอกกินไม่เว้นแต่ละวัน
นี่กูล้างเองก็ได้วะถ้ามีมันไปอะไรไหม
มี พูดอะไรเยอะ พูดเลยไหม
อ้าวปลาดุกอ่ะ
ไปดูไปกินบ้าน
เอาเหรอ ต้องแช่ตู้เย็นด้วยแช่อยู่หนึ่งขายอ่ะ ไม่ได้นะ
ปลาดุกไม่ต้องแช่ตัว มันเสร็จแล้ว มันจะด้าง
ผมตัวเป็นไงเป้า
กินยังกินยัง
แล้ว
ที่ร้านมันนะไม่ได้ ผมเจ็บ
ไม่ธรรมดาไม่ได้ มานะไปสวรรค์แล้ว
หอม
พูดถึงขนมเขาก็ไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่นะอะไรอย่างนะเข้านะ
อืม
ไม่วื้อไม่ว้าอะไรอย่างเงี้ย วางเม็ดเลย ขนมบ้านเรายังอร่อยกว่าเลย
เป้าไหมแตงโม
อร่อยเปล่า
ไม่เอาเหรอ เป้าไหมแตงโม กินอะไรอ่ะ
บัว
กินหมดแล้ว
อุ้ย มันหันหลังให้แล้ว
นี่ไงที่ประจุกไง
อะไร
ชาม
ชามเหรอไม่สองใบป้าตุ้มไม่เป็นไรป้าตุ้มล้างไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างก็ได้
เดี๋ยวล้างตั้งไว้บนนี้ด้วยจานอ่ะตั้งไว้บนนี้
ตอนเย็นไม่ต้องกินเยอะ
ตอนนี้ก็กินเยอะแต่นี่ก็กินเยอะแล้ว
ก็มีน้ำปะ
กินทุกมื้อเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำหมดแล้ว
เป้าไง
อยู่ข้างบน
ในรถเนี่ย รถก็มีเดี๋ยวต้องเอาขึ้นไปแช่เย็นนะเผื่อคืนก็คืน
ตัวลงไปกี่ขวด
สอง
อ๋อมีสองขวด
เหลือสองขวดไง
กลางคืนไงไม่พออยู่แล้ว
เตาใส่
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวน้ำหลุดพลั่วเอาไปกับตัว
อืม
พอละพอละ
พอละดับละ
พอละ
เอาอีกเตานึง ถุงมันทำไมอ่ะ
แหมเขาวางกับไฟยังไม่แตกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวทำเสียว
นี่ละ นี่ละ นั่งนานอยู่ ไม่หัก ไปเรื่อยเธอไปหน่อย
ไม่ถึง500ไม่เคย
อ่ะ นั่งค่อยๆหย่อนนะ
เพราะ
ค่อยๆหา
ได้ไหม
ค่อยๆย้อน น่าจะมืด
มีตอนมีก็ไม่ถ่ายไม่มีอะไรแล้วมาถ่ายจะกินอะไรกัน
ถ่ายตอนที่ทิ้งขยะเนี่ยช็อตเลยช็อตเด็ดมาก
ชิ้น
ชิ้น
ช้อนก็ ล้างทั้งหมดแล้ว
จะล้างใหม่ไม่ไหวขี้เกียจ ที่เราเนี่ย